สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนจ้า มื้อนี้ให้หลานชายขับรถ นี่ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปโพนวิสัยพี่น้อง ไปอัปเดตเบิง ว่าเข้าเจ้าเว้าว่าน้ำท่วม ก็เลยจะไปอัปเดต สโนก็ไป คุณแม่ก็ไปนะคะ พูนไอทิวก็ไปพี่น้องเบิง ไอทิวก็ขับรถอยู่คุณ
ไหน
ข้างหน้า
อ๋อ
แล้วเราก็จะไปเหมือนกันนะคะให้หลานชายขับรถก่อน ฮอดบ้านแม่ เราที่เหลือนั่งจีจะเป็นผู้ขับเนาะจ้าพี่น้อง เพราะว่า
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
เออเออเออ
เปิดเพลงเสียงดังนิดนึงกว่า
เออ แต่ว่าหากฝนบ่ตกสองมือแล้ว ที่ว่าน้ำท่วม
แม่ตอนนี้เดี๋ยวเราทำมันยังมีกบ
มันเป็นน้ำได้ลูกบางหัน น้ำต้นมะขั้น น้ำต้นมะขั้นได้บางหัน
แม่ก็เหมือนท่าน
บ่ลบ
ท่านแหละ
เด้เพิ่นขับรถเด้ หลานชายขับรถให้ จะไปอัปเดตเบิ่งพี่น้องเห็นเข้าเจ้าว่าน้ำท่วมกะ สิไปเบิ่งแม่น้ำโขงเนาะ เพราะว่าแม่น้ำโขงเพิ่นนั่นท่วมขึ้นมาสูงแล้วแต่ว่าหากเข้าไป เข้าไปนี่มันเป็นอาจสิน้ำสิลงแล้วล่ะเพราะว่าฝนบ่ตกสองมือแล้ว ก็สิลองไปเบิ่งไปอัปเดตเบิ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเห็นเข้าเจ้าบอกว่า อ่ามีทุเรียนมาขายนะคะทุเรียนหมอนทอง อยู่บิ๊กซีนะคะอยู่เดินบิ๊กซีนั่นแหละ อ่าทุเรียนเข้าเจ้ามาโละขายเอามาขายให้
นอนดีกว่าค่ะ
อ่าพ่อแม่พี่น้องได้ชิมกับบ่เชิงว่าโละขายพี่น้องกะจะ เขาเอิ้นอีหยังล่ะ ให้ให้กำไรกลับเอากำไรกลับไปให้อ่าประชาชนกิน จะได้กินแซ่บๆเนาะเพิ่นก็ขายโลละ สี่สิบเก้าบาทก็สิไปเบิ่งว่าโลละสี่สิบเก้าบาทหันสิเป็นลูกแบบใดเป็นจังใดเนาะพี่น้อง ไปเอาเดินทางไปเลยพี่น้อง เนี่ยนี่นะเห็นว่ามือเพิ่นเข้าเกียร์มันอยู่เกียร์พุ่นเด้อ เด้อ เบาให้หลานชายขับรถให้ เด้พี่น้องตอนนี้เฮากลับมาฮอดแม่น้ำโขงแล้วจ้า ไปเฮาไปเบิ่งกันแม่น้ำโขง
อันนี้มันท่วม มันท่วม
วางหันทางเส้นตรงไปทางพุ่นน้ำท่วมพี่น้อง เบิ่งเดี๋ยวสิพายางมาเด้อพี่น้องมาเบิ่งน้ำก่อน
อุ้ยปลาดุกมันขึ้นหลายอยู่ตอนนี้
เออ
มาเอา
มันขึ้นหลายอยู่ไปเบิ่งหันกล้องไปเบิ่งกันพี่น้อง
อุ้ยโอ้เห็นโคน
อันนี้
ว้าเกือบท่วมแล้ว
ทางร้านปลาทู พี่มาเบิ่งทางพี่
เกือบท่วมแล้ว
พี่เออ มาแม่นป่าเพิ่นไปแล้วบ่
มันท่วมแล้ว
ฮะ มาแม่นป่านั่นเพิ่นไปแล้วบ่
แล้วก็รู้มันท่วมแล้วตอนนี้
ท่วมแล้ว
บดบดบด
เออ ระวังเด้อลูกอย่าพากันแล่น มันท่วมฮอดพี่แล้วพี่ เออมันท่วมขึ้นมาตรงนี้แล้ว เออท่วมขึ้นมาตรงนี้แล้วแต่ว่าหักกะ อุ้ยพุ่นน่ะ หญ้าขี้ฝุ่น อย่าห้ามไปพุ่นเด้อ ห้ามไปทางบันไดเด้อลูก เออตรงนี้ขี้ฝุ่นเต็มเลย
โอ้โห
เออ
อายุ
น้ำพัดแห้ง
มึงไปด้วย
น้ำพัดแห้ง
พุ่นน่ะ
เห็นขี้เหยอะจั่งซี้ว่าแม่นตื้นๆบ่แม่นเด้อ
อ้าวมีเกิดพร้อม
บ่แม่นตื้น
นี่เด้อ
อ้าวมีเกิดพร้อมมา
เด้อ
เออ ว่าแม่นตื้นๆบ่แม่นเด้อนี่
อืม บ่ตื้นเด้อ
เออ
ไม่เกิด
น้ำพัดแห้ง
น้ำพัดบดแน่
เออ
โอ้โหอายุ
นี่พี่น้องพากันมา
โคตรแม่นะ
อ่าโพนพิสัย มาเบิ่งน้ำ
แม่นะ
น้ำเหม็น <laughs> น้ำมันเหม็น
ว่ามันบ่ได้เหม็นเหม็นเพราะท้อน
เออ
ขยะ
เห็นบ่มาอัปเดตแล้วพี่น้อง น้ำมันลงบ่ น้ำมันลงแล้วนี่
แล้วเจ้าอ่ะโอ้โหน่ากลัว
เออ น้ำลงแล้ว
ตอนว่าบ้านเราอ่ะตอนนั้นมีเรา
เหม็นเหมือน
น้ำมันลงแล้ว ก็สิว่า
จริงไหมจริงเนี่ย
พูนพี่น้องน้ำท่วม น้ำท่วมซอยพุ่นเนาะ มันสิมีซอยข้างหน้าไปทางพุ่นไปทาง น้ำท่วมทางพุ่น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เดี๋ยวจะพาไปอัปเดตดูนะคะทุกคน น้ำท่วมทางพุ่นละ มาหอดแล้วพี่น้องเบิ่งทุเรียนค่ะเจ้า
เออ
ทุเรียนสุก โอ้ทุเรียนสุกคักโพด โอ้เลือกเอาหันแล้ว ได้เลือกเอาพุ่นทางเขาอยู่พุ่นลองไปเบิ่งติละแม่ เออ ทุเรียนทุเรียน พาเด็กหน่อยมาชมทุเรียน พาเด็กๆมาชมทุเรียน เออ โอ้คนพันคนเพิ่นมาเพียบเลย เออ โอ้เขามา เขามากินตีดัง กินตีดังมิตรทุเรียนแม่มาพี่ แม่มาเบิ่งทางพี่ ว้าดพุ่น พุ่น เพิ่นเอาเฮ็ดใส่อันรถเข็นแล้วพุ่นนะ ว้าด ตีดังเฮืองเฮืองอยู่ มีแต่ทุเรียนนะคะ มันสุกคักแล้ว เห็นไหมมันสุกคัก
นี้ต้องเลือกเลือก
เลือกเอา นี่เด้เขียวเขียวจังสีนี่เด้ นี่เด้เขียวเขียวจังสีเลือกเขียวเขียวจังสี อันอันอันนี้กองเท่าใดนี่ เก้าเก้า โอ้ขันคอยเบิ้งคอยสิเบิ้งเป็นหกหกคุณเด้นะนั่งที กองนี่เก้าเก้าโอ้ โอ้คุณนะ ทุเรียน คุณนะ อืมย่างเบิ้งตลอดไประวังเตะนะลูกระวังเตะโดนขานะคะ เออ คุณนะทุเรียน เออ ฮะ ย่างดอกลูกเราเดินดูก่อนเราไม่รู้ ทุเรียนลูก ระวังนะคะ เด็กเขียวเขียวลูกเขียวเขียว ป๊าด อันนี้ ทุเรียนล้วนๆเลยนะคะทุกคนทุเรียน ป๊าด
เอาให้นะจ้า เอาหน่วยใหญ่ๆนะเอาให้แน่นะ งานถือว่าเป็นยังไงมั้ง
ปาดหน่วยใหญ่ๆนั่นปาดปาดหน่วยนี่หน่วยหน่วยหน่วยนี่หน่วยนี่เป็นตาแซ่บแท้นี่
หาผู้เต็ม
เนาะ
หาผู้เต็ม
ปาดหน่วยนี่ตาแซ่บแท้
อันนี้ก็เอาเลยอันนี้ มาซื้อคือกันบ่นี่
ปาด
โอ้อันนี้ถือแล้วเหลือ
ผู้เป็นตาแซ่บแท้
ง่ายไปสิไปกินหลายๆมื้อเนาะ
อัน ทางทางนี่กล่องจักบาทนี่
เพิ่นว่าทอกันเบิดจ้ะ
เก้าสิบเก้าเอาอันอันอันสี่สี่สิบเก้าเบิร์ด
สี่สิบเก้าเพิ่นต้องจับบัตรคิวก็ซั่นว่า
โอ้
อันนี้เด็กงามบ่
เก้าสิบเก้า สี่สิบเก้าต้องจับบัตรคิว เหลือแต่เก้าสิบเก้า ค่ะ ค่ะค่ะ เออ ใส่แม่ยิบเอาแม่คันอยากได้ เอาจักลูก เอาบ่ได้หรอกมันหยิบบ่ได้แล้ว
ในราคานี้ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ
หน่วยหน่วยนี่บ่แม่นเพิ่นเอาหรอบ่
บ่เพิ่นได้หน่วยไม่เรา
โอ้เพิ่นได้หน่วยใหม่แล้ว
ลดราคาให้ลูกค้าได้ไปทานของอร่อยอร่อยกันนะคะ
โอ้ทุเรียน คุณอาทุเรียนเต็มเลย
ได้นะคะถุงมันจะวางอยู่ตามจุดนะจะได้ไม่เจ็บ
เอาถุงเอาถุงใส่ได้แม่เดี๋ยวถุงแม่ แม่เดี๋ยวถุง สิบ่สามร้อยบ่ เออนั่นล่ะเอาสองถุงแม่มันต้องไฟสิบ่อันนี้เออ มันอยู่ไก่บ่หน่วยนั่น หน่วยนั่น นี่อยากได้หน่วยนี่มันบ่แม่ เออเอาให้แม่จ๋า เออ เออเออ อย่าอย่าทับขาเด้อแม่ทับขาเด้อ
ค่ะลดราคาเหลือ เก้าสิบเก้า บาทนะคะเอาถุงไหมคะ
ได้แล้วค่ะ
แล้วนะคะ
เออเอาหยิบหยิบลูก
ดีนะคะมีสุกมากสุกน้อยสุกกลางกลางสุกนุ่มนิ่มใน มีทุกสุก
ไอ้ให้พุ่มให้พุ่มเลือก
พี่เอานะจะได้ไม่เจ็บมือนะพี่นะเลือกใส่ถุงได้เลย มีถุงได้ยังคะ
ฮะ นั่นเด้หน่วยนั่นเด้แม่หน่วยนั่น หน่วยนั่น
ขายนะคะเราขายเก้าเก้าพอ
หน่วยนั่น ว่าระวังนะลูกขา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 ลูก
เลือกเลย มันก็ไม่เจ็บมือแม่ใส่ถุง
เออ เออ สุกหน่วยน่ะก็สุก เออนั่นละ เอาอีกหน่วยหนึงพ่อเอาอีกหน่วยหนึง ฮะ โอ๊ยระวังลูกระวัง คนเต็มเลย
พี่ไม่ต้องใส่ก็ได้พี่ใส่ยกได้นะ
คนมาเต็มไปเบิ้งทางคุณแม่ปะไปเบิ้งทางไปเบิ้งทางคุณปะ ระวังนะลูก คนเต็มเลย คนเต็มเลยเก้าสิบเก้าบาท สี่สิบเก้าบาทต้องจับบัตรคิวว่าสั่นเบิดแล้ว เอาพ่อไปได้กิน เอาพ่อไปกิน ทุเรียนทุเรียน เก้าสิบเก้าบาทโลละเก้าสิบเก้าบาท ได้อีกไปแม่ เพิ่นมาซื้อกันเต็มอยู่เพิ่น มาเลยจ้ามาเด้อมาเด้อเพิ่นคนเต็มเลย เพิ่นมาซื้อทุเรียน แต่ละแม่ได้จักลูกแล้ว นี่เอาใส่ลูกนี่ เอาเอาถุงมาอย่างไรอันเดียวกัน มันสุกบ่ล่ะแม่ มันเหลืองซื่อๆแต่ว่ามันสุกบ่ล่ะฮึ เออสุกอยู่ นี่ใส่นี่ก็ได้แม่ใส่ถุง เออใส่ถุงน้ำไอทิวเออ ใส่ถุงน้ำไอทิว คุณแม่เคาะอยู่คุณโป๊ะโป๊ะโป๊ะ นี่เด้หน่วยนี่เด้แม่ หน่วยนี่ แม่หน่วยนี่
สุกหน่อยนี่แต่ว่ามันแต่ว่ามันสิสุกคัก
สิสุกคัก โอนบ่งามบ่เอาบ่เอา อันหน่วยที่เฮาเอาใส่ถุงมันสุกบ่น่ะ มันอันนั้นบ่สุกแต่ว่ามันอันนี้ว่าติ เก้าสิบเก้าบาท ทุเรียนเก้าสิบเก้าบาท คนก็มาเต็มเลย บิ๊กซีเอ้ยที่โลตัส เว้าผิดอีกแล้ว โลตัสโพนพิสัยนะคะทุกคน ว่าแม่นเป็นพันๆลูกคุณวะ มีแต่หน่วยสุกๆ มีแต่ลูกสุกๆ อลังการทุเรียน
เลือกเลยเลือกเลยนะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะกิโลละเก้าสิบเก้าบาทบางลูกแตกเฉยๆเนื้อยังไม่ได้นิ่มนะคะบางลูกแตกเนื้อนิ่มแตกเหมือนลูกนี้แตกเฉยๆเนื้อยังแข็งอยู่นะคะเป็นเนื้อกำลังกินนะคะเนื้ออย่างเหลืองเลยนะคะใครบอกว่าขายถูกเอาเนื้ออ่อนมาขายไม่อ่อนนะคะลูกค้าดูสีนะ แต่ว่าขาย
พ่อละละแม่ แม่พ่อละละ
เพราะว่ามันสุกนะคะเอาไว้
เอาซ้ำนั่นละเอาพ่อไปกินก่อน เออพ่อละละ
เขียวนะสุก
แบ่งให้ข้าเจ้าน้ำแน่บัดเทื่อข้าเจ้ามาที่หลังบ่ได้ <laughs> เพื่อข้าเจ้าเพิ่นมาที่หลัง เอาซ้ำที่เฮากินนี่ล่ะ
มันแตก
ทุเรียนทุเรียน แล้วก็สิกลับบ้านแล้วพี่น้องได้ทุเรียนละได้กี่ลูกสามลูก
สามลูก
ได้สามลูก ไป อะไรคะไป
เอาไปเก็บ
อันนี้ไงรอจ่ายตังก่อน รอจ่ายตังก่อนฮะ ได้สามลูกใช่ไหมอันนี้สองลูกอันนั้นหนึ่งลูก เออ บ่ฮะ เออ ไปพี่น้องเฮาจ่ายตังกลับบ้านพี่น้องไปเบิ้งไปเปิดเบิ้งอยู่บ้านว่ามันสิเนื้อดีบ่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเปิดกันที่บ้านนะคะ ไปแกะกันไปแกะเบิ้งอยู่บ้านว่าเนื้อเนื้อสิงามเนื้อสิแซ่บบ่
บ่ได้
มาฮอดบ้านแล้วพี่น้องเบิ่ง อันบ่เอามีดอันนี้มันมันต้องมันมีมีดอีกมีดหนึ่งเด้อล่ะ
บ่มีดอกมีมีดอันแบบนี้ล่ะ
มีดนี่มันบาง มีดอันนี้มันบางมันแกะบ่ได้
มันไม่แกง
เอ
เออจ้ะมันไกล
อสิได้กินบ่เนาะบาดนี่ สิได้กินบ่เนาะเนาะ ฮอดบ้านแล้วก็มาแกะเบิ่งพากัน
มือบ่แข็ง
นั่งสะลอนสะแลน
หนูขอกินนิดเดียว ตอนเสร็จ
เอ้ <laughs> ใส่ผ้าจับแล้วบัดนี้ เอาปาดดูดิ
ต้องใช้ความพยายาม
เออใส่ความพยายาม ความพยายามดิ
แล้วได้กินอะไรเนี่ย แล้ว
โอ้ยถึกนวลมันแล้ว
ทุเรียนทั้งผีทั้งทุเรียนทั้งหมีอ่ะ
เออ ถึกนวลมันแล้ว
โอ้โหกินหอมมาก
การพาทุเรียน หลานชายพาให้ได้กินบ่น้อเนาะ
เออ ได้กิน
ได้กินเอาคือพาเบี้ยวเถอะลูก ฮะ คือพาเบี้ยวเถอะ พาเบี้ยวเด่นน่ะเฮ็ดไหมเฮ็ดไหมเฮ็ดไหม มันเบี้ยว
พาเอง
อืม
อะไรเขากินหน่อย
อุ้ยสุกแล้วพุ่นน่ะ
เขากินหน่อยเขากินหน่อย เขากินหน่อย
มันสุกแล้วอืม มันปาดผู้มันเละ
ดีได้กินนะ
ไปปาดอันไป
แล้วโอ้ยอย่าไปเฮ็ดจังซั่นไหมลูก
มันไปปาดในมัน ปาดถือกในมัน
ปาดบ่เป็น เออ
โอ้ยมันสุกมันเละ
สุก
สุกจนเละ
เออสุกจนเละ
เนี่ย อันนี้อร่อยนะ เนี่ย
อืม เออกินเลยลูกอู้อร่อยไหม อืมอร่อย
เบิ่งกันนะพุ่ม
โอ้ยพี่ผมกินนี่
อืม ปุ้มระวังมีดด้วยลูก อืม
อืมอร่อย มันอร่อยจริงเหรอมิ
อืม อืม อร่อย
มัน
แซ่บ
นุ่มๆกรอบกรอบ
หวานเนาะ
สามคนสี่คนละใส่ปอก เออ มันปอกยากปอกบ่เป็น พากันปอกบ่เป็น บ่แม่นมืออาชีพการปอกทุเรียน
ว่าให้พ่อวะ
ปอกยากแน่อยู่
ว้าย
ปอกบ่เป็น
พอซะ
เออมีดอันนี้สีคมๆ เด้แม่ปอกได้แล้วเอ้าเฮียเอาออกซะถาด อืมเอาออกเออจับนำกันอืม
อร่อย
ซอยกันสี่ห้าคน
ไม่ได้อร่อยมาก
ต้องให้แม่ปอก โอ้แม่ระวังมือมือมือแม่
มือบ่แข็ง
อืม หอมเถอะวะ หอมตีดังหึ่งหึ่งอยู่เอ้า ทาง มันสุกสุกจนเละเนาะ
อืมสุกครับ
สุกจนเละ
ตัวสิไปเอาซุ่มมันแตกให้จังใดบุญ
โนโนอย่าหยิบโน
เนาะ
โนมึงหยิบเป็นหยัง
สุก
มึงต้องหยิบอยู่ตัวนี้
เสื้อสิไปเอาซุ่มมันแตกให้จังใดมันซุ่มมันแตกเห็น
สุกจนเละ
อืม
อืม
จะใส่ไปแล้ว
ใส่เบิ่งซีมอันนี้ดูฟูอย่าพึ่งอืม
แต่มันร้าน
ซีมหน่อยๆ
เป็นเนื้อน่ะ
ก็ซิมด้วย
อืม มันเละ
ตัวเนี้ย
มันปาดยาก ตุ้ยออก ตุ้ยออก
ส่งไปเลย
อืม โอ้ยมันเหี่ย
หวานบ่แม่
ทุเรียนสุกเขามาขายเลยเขา
อืม
มันหวาน
เอ๊ะ
มันสิเป็นของไอ้ภูมิตัน
มันหวาน
<laughs>
บอกแล้วพี่ภูมิ
อืมทุเรียนเละ
โอนอะไรเป๊ะเป๊ะเลย
คันบ่เละคือสิแซ่บอยู่เนาะแม่เนาะ
อืม
นี่ละพี่น้องมาปอกแล้ว
เขามาขายเลย
มาปอกมาปอกแล้วมันเละพี่น้องมันสุกเบิดถึงสีเขียว
มันสุกหลายมันขายบ่ออกเขาก็เลยมาขายอันนี้
ถึงสีเขียวเขียวกะกะสุก ถึงจะเขียวเขียวมันก็สุก
เก็บอันนี้บ่มี
อืม เขียวอะไรจนสุกสุกเบิดแล้ว อ่ะซ้ำนี่ล่ะพี่น้องคลิป ไปซื้อทุเรียนไปเอาทุเรียนมา
ปาดมันชุ่ม ปาดมันคู่มัน
ถึงจะนี่มันมันเละมันสุกเบิดแล้ว
อืม
เรามีการบอกว่าเนื้อดีๆว่าซั่นเด้อันผู้ขายเพิ่นว่าเพิ่นขาย
อืม
มันก็ดีอยู่นั่นล่ะ
มาเสียไปถิ่มมัน
อืม
เอา
อืม โอ้
ไปถิ่ม
ยเหียใส่ผ้า โอ้บ่เป็นเตาผ้ามาห้องเด้อเชื้อโรคนี่ บ่เป็นเตาผ้ามาห้อง
อืม
อืม ยุงก็หลาย อ่ะกินกินกินอ่ะกินลูกกินเอา
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วคุณ
พอแล้ว
เละคุณอ่ะ เอายุงยางยุงยางบัดนี้เอากิน เออเอายุงยางยุงยางเลยเอา ปอกเสร็จแล้วเอาผมนะลูกสนัว สมกับอยากบัดนี้ อร่อยไหม อร่อยอืมแซ่บแซ่บ